รวมพลกระบะผ่อนถูกคนหาเช้ากินค่ำค่างวดถูกๆ 6,000 7,000 บาทตลอดสัญญานะคลิปนี้รวมพลนะคนหาเช้ากินค่ำครับ
บ่แม่นรวมพลคนรักลุงตู่บ่
บ่ รวมพลคนหาเช้ากินค่ำนะจะรักลุงตู่นะรักลุงทักรักลุงใดก็ได้เบิดครับโอเคบ่
อ่า โอเคครับ
นะเพราะไอ้เสมบ่แยกสีเสื้อครับ
อ่า
ขายทุกคน
ข่อยรักผู้นี้เด้
ผู้ใดอีก
ลุงพล
<laughs> ลุงพลเราอยู่บ้านกกอกอะนะ
เออ
โอเคโอเคผู้ใดก็สร้างละจะขัดแย้งกันไอ้เสมขายของอย่างเดียวนะมารวมพลคนหาเช้ากินค่ำกระบะผ่อนถูกวันนี้จัดให้ทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองนะ1
เออ
2 3 4 5 6นำมา6คันมาจัดโปรให้พี่น้อง FC
อืม
เริ่มจากคันแรกครับ นะตอนนี้ฝนตกด้วยพี่น้องนะเดี๋ยวไอ้เสมเป็นใคร นะให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้เสมเนี่ยเป็นกำลังใจให้ไอ้เสม
ครับ พอที่สิได้มีค่ายาเนาะ
พอจะได้มีค่ายาที่ฝนตกใส่ไอ้เสมไม่ได้เห็นปะ
เออ
นะพี่น้องก็ซอยกันแชร์ให้ไอ้เสมเนี่ยนะเดี๋ยวไอ้เสมเป็นใครนะอ้าว 1.9 4 ประตูปี 16 17ผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา รถเดิมๆเด้ออยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้อยากเอาหลังคาออกเดี๋ยวถอดให้ นะไททันตัวพิเศษตัวแรลลี่อาร์ต นะปี 19 20 21 22ไม่หลักพันไม่หลักหมื่นตัวท็อปหลังลายสติกเกอร์หลังคาดำท็อปสุดเลยเด้อ ผ่อน 7,000ผ่อน 7,000มาคันที่2ครับไททันตัวเก่าตัวไฟย่อยนะหรือว่าพี่น้องจะเอิ้นมันว่าตัวนาประหลัดขิก นะอยากได้ล้อไม้ยางไม้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะสีเท่าหมานเท่ารวย นะผ่อนแค่ 6,000 ตลอดสัญญา ขาย 300,000 กว่าบาทนะ 400,000 นะ 300,000 400,000 นะมาฟอร์ด ขายเงินสด 300,000 กว่าบาทคือกันผ่อนเพียงแค่ 6,000 ตลอดสัญญาฟอร์ดแคปกระบะเตี้ยปี 19 20 ครับ นะล้อมันล้อไม้ยางไม้นะแต่ว่าลุยขี้ตมมา
อืม
นะฝนตกทุกมือนะครับพี่น้องพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดแน่ฝนตกบอคอมเมนต์บอกกันเด้ออยากเบิ่งรูปภายในรายละเอียดรอบคัน ทักเข้ามาหลังไมค์เดี๋ยวให้แอดมินส่งรายละเอียดให้เบิ่งเนาะ เอา 300,000 กว่าบาทฟรีดาวผ่อนเดือนละ 6,000 นะมาตัวใหม่บ้างนิสสันนอวาร่า NP 300 ปี 22ไม่หลักพันไม่หลักหมื่น ตัวนี้ เพิ่มอีก1,000โมเมนต์พันบนพันเดียวเด้
อืม
เพิ่ม1,000จาก 6,000 เป็น 7,000นะได้ตัวใหม่ล่าสุดผ่อน 7,000นะออกรถ0 บาทคือเก่าครับ มาคันสุดท้ายเป็น Mazda BT 50 Pro นะเป็นกระบะแคปพร้อมติดคอกเสมอหลังเก๋ง ขนบักพร้าวขนทุเรียนขนลำไย นะขนเข่าขนมั่นขนอ้อยขนอย่างก็ได้เบิดนั่นแหละครับพี่น้อง นะผ่อนแค่6,000ขาย300,000กว่าบาทนึงรถทุกคันไอ้เสมนำมาจัดโปรให้ผ่อนถูกๆเอาใจพี่น้องหาเช้ากินค่ำหาเช้ากินแลงนะหามื้อนี้กินมื้อนี้โอเคบ่
ข่อยหาเช้ากินเที่ยงครับอ้าย
เอาใจเฉพาะ ขวัญใจคนจนโดยเฉพาะเลย คนรวยซื้อได้บ่อ้ายซื้อได้ นะแต่ว่าจัดให้สำหรับพิเศษคนจนนะให้ฟรีดาวน์ผ่อน 6-7 พันตลอดสัญญา สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับโอ้ยเป็นอยู่เหนืออีสานกลางใต้นะของไอเสมมีบริการเฮ็ดสัญญาออนไลน์สามารถเช็คเครดิตได้ฟรีจองก็บ่ต้องเสียตังค์นะมีการเดินเอกสารเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านให้ฟรีแล้วก็ส่งรถฮอดหน้าบ้านให้ฟรีบ่มีการเก็บจองบ่มีการเก็บค่าเช็คเครดิตนะคือไอเสมบ่มีการเก็บเงินครับฟรีให้เบิดโอเคบ่
โอเคครับอ้าย
นะแล้วก็ตั้งวัดนะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวครับฝากพี่น้องเป็นแห้งฮักแห้งเชียร์แห้งใจให้ไอเสมรถซิ่งตอนนี้ก็ฝนตกอยู่บ่ได้ขออย่างครับกดไลค์กดแชร์ให้ไอเสมแค่นั้นพอแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปมีหมู่มีเพื่อนมาจองคันใดก็สร้างรถของไอเสมเอาค่าขนมไป 5,000 โอเคป่ะ
สุดยอดอ้าย อ้ายคือพระโพธิสัตว์ลงมาจุติแท้
บ่ได้ให้แชร์ซื้อดอกแชร์ไปคันมีหมู่มาเห็นจะเอาค่าขนมไป 5,000นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานนะรถทุกคันลืมแจ้งส่วนรถ
สุดยอด
20,000 ถึง 50,000 คันเอ้ย 20,000 ถึง 50,000 บาททุกคันโอเคบ่
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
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 โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว